กล่าวขอโอกาสหลวงตาค่ะก็ จริงๆก็ย้อนนิดหน่อยว่าจริงๆเมื่อวานที่เขาสารภาพกันก็อยากจะ <laughs> เป็นอีกหนึ่งในที่สารภาพแล้วก็จริงๆได้เห็นการปฏิบัติผิดมากมายนะคะหลวงตาที่เกิดจากการไม่ได้พิจารณาจริงๆแล้วก็เกิดมาเป็นให้หลงไปให้เป็นความทุกข์ความเศร้าความเป็นกิเลสเศร้าหมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พออยู่ดีๆเมื่อคืนเนี่ยตอนที่นอนอยู่เนี่ย มันเหมือนรู้สึกขึ้นมาว่า มันมีอะไรล่ะที่มันเที่ยง อะไรที่มันอยู่ในเราแล้วมันเที่ยงอะไรที่มันเที่ยง แล้วมันก็พิจารณาของมันว่า มันไม่มีตัวตนของเราที่เที่ยงแท้ที่จะไปยึดถืออะไรได้ มันก็เลยทำให้พิจารณาอยู่ตรงนี้นะคะหลวงตาว่า ในความรู้สึกที่เป็นตัวเราจริงๆเนี่ยมันไม่มีอย่างนั้นอยู่จริงๆมันเป็นเพียงแค่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ เปลี่ยนไปทุกความคิดอารมณ์ความรู้สึกเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเปลี่ยนไป ไม่ได้มีตัวเราที่เป็นแก่นสารคงที่ เราคิดว่ามันยึดถือได้จริงๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็พิจารณา อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่เมื่อเช้าหลวงตาบอกว่าธรรมชาติเนี่ยมันเป็นแค่ one way เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ดับไปตามธรรมชาติเขาไม่ได้มีหน้าที่ยึดถือกันอยู่แล้วโดยธรรมชาติ มีแค่ความเห็นผิดเท่านั้นที่ไปยึดถือธรรมชาติขึ้นมาแล้วก็มาหลงมันว่ามันเป็นตัวเป็นตนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พิจารณาอย่างนี้นะคะหลวงตาแต่ว่าต้องกราบขอโอกาสหลวงตา เมตตาชี้แนะค่ะ
คือที่พูดหลักธรรมถูกหมด แต่ในใจอ่ะลึกๆมันแอบมีตัวเรา ตัวเราไม่มี แต่เอาความคิดปรุงแต่งยึดถือเป็นตัวเราดิ้นรนหาหนทางอยู่
ใช่ค่ะหลวงตา ตัวลึกมันจะเป็นตัวคอยสำรวจคอยตรวจสอบ คอยรักษาคอยพยายามอันนี้นะคะหลวงตา
ก็ปล่อยมันไปเห็นมันเป็นสังขารปรุงแต่ง ปล่อยมันเป็นสังขารปรุงแต่งไปมันต้องเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับไม่ปรากฏอะไร ปล่อยมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเอง ใจเป็นธรรมชาติที่ไม่มีตัวจิตตัวใจ ไม่มีสังขารไม่มีความปรุงแต่ง เป็นสภาพที่ไม่ปรากฏอะไรไม่มีอะไรปรากฏ ก็ปล่อยให้เขาจะดิ้นรนยังไงก็เห็นว่าเป็นสังขาร ปรุงแต่งเกิดดับอยู่ในความไม่มีอะไรไม่มีใครไปอะไรอะไรกับอะไร ไม่มีใครไปอะไรกับสังขารไม่มีใครไปอะไรกับความกับใจที่ไม่สังขาร ก็ปล่อยให้สังขารมันเกิดดับอยู่ในใจที่ไม่เกิดดับ ตอนนี้เราไม่เห็นว่ามันไอ้ตัวเราเอาตัวเราเนี่ยถมเข้าไปถลำเข้าไปดิ้นรนค้นหาปฏิพาน ความจริงอะกิริยาการที่โถมเข้าไปเป็นแค่ความปรุงแต่ง ก็เห็นความปรุงแต่งเนี่ย มันเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดดับ ไม่ได้ไปทำอะไรกับมันหรอกเห็นความจริงอย่างเงี้ยจากใจเป็นปัญญาญาณหรือเรียกว่าปัญญาวิมุตติหรือเรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะ มันเป็นปัญญาใจรู้แจ้งออกมาจากใจ เนี่ยสังขารทุกปัจจุบันขณะจะเป็นสังขารอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นสังขารดีสังขารชั่วสังขารบุญสังขารบาปสังขารกุศลอกุศลในจิตใจเราเนี่ย ทุกปัจจุบันขณะไม่ว่าจะเป็น สังขารที่มีอาการถูกใจไม่ถูกใจ มันก็เหมือนกระดาษทิชชู่อันเนี้ย เหมือนกระดาษทิชชู่ในมือหลวงตาเนี่ยที่มันลอยขึ้นมาเนี่ยมันลอยขึ้นมาเองในอากาศเนี่ยใจก็เปรียบเหมือน เป็น อากาศเป็นความว่างในศาลาเนี่ยที่เป็นความว่างเนี่ยศาลาเราเป็นศาลาเปิดโล่งมันเป็นอากาศใจไม่มีตัวจิตตัวใจเป็นจุดเป็นต่อมหรอกไม่มีความสุขก็มีความทุกข์ไม่มีความผ่องใสเศร้าหมองไม่มีแสงสว่างอะไรไม่มีมืดไม่มีสว่างมันมีความไม่มีอะไรปรากฏเราก็จะมีสังขารในใจเนี่ย มันปรากฏขึ้นมาเหมือนกระดาษทิชชู่เนี่ยปรากฏขึ้นมาแล้วก็ เกิดเองแล้วก็ดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเอง แบบนี้ทุกปัจจุบันขณะส่วนใจก็เป็นความไม่มีอะไรปรากฏแล้วก็ส่วนใจไม่มีความอะไรปรากฏเนี่ยมันมีญาณในตัวมันเองเรียกว่าธาตุรู้ หรือวิญญาณธาตุวิญญาณแปลว่ารู้รู้แจ้ง รู้แจ้งว่ามีสังขารเกิดเองดับเองเกิดเองดับเอง ไม่มีใครแปลอะไรกับสังขารไม่มีใครแปลอะไรกับสภาพของใจที่ไม่มีอะไรปรากฏ มันก็รู้แจ้งแก่ใจแบบนี้รู้แค่นี้ปัจจุบันก็มีแต่แค่เห็นแค่นี้ ไม่ใช่เอาตัวเราไปเห็นนะมันเป็นความรู้มาจากใจ เป็นญาณก็เรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะ ตอนนี้ ในจิตในใจของปุ๊กเนี่ยมันคือเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปดิ้นเลย มันกลายเป็นว่ามีตัวตนของเราเนี่ยเอาสังขารปรุงแต่งเป็นตัวตนคือเอากระดาษทิชชู่เนี่ยซึ่งเป็นการปรุงแต่งเนี่ยไปดิ้นรนค้นหาทางพ้นทุกข์หรือว่าไปดิ้นรนค้นหาใจที่ไม่ปรุงแต่ง เลยกลายเป็นกลับด้านคือ เอาสังขารเนี่ยไปดิ้นรนค้นหาความไม่สังขาร เพื่อจะไปเป็นหนึ่งเดียวกับความไม่สังขาร ความจริงมันปฏิบัติกลับด้านคือธรรมชาติที่ไม่สังขารเนี่ยมันเป็นผู้ปล่อยวางไม่ใช่ว่าทำกิริยาปล่อยวางนะคือมันได้แต่เป็นสภาพที่รู้สังขารแล้วมันก็ยึดก็ไม่ได้ปล่อยวางก็ไม่ได้ได้แต่สภาพรู้สังขารเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับ นี่ใจเนี่ยมันเป็นเหมือนสภาพที่ไม่สังขารมันไปยึดก็ไม่ได้ทำกิริยาปล่อยวางสังขารก็ไม่ได้มันเลยรู้สังขารว่าสังขารเนี่ยมันเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับเหมือนกระดาษทิชชู่เนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาในอากาศแล้วก็ดับไปเกิดลอยขึ้นมาในอากาศแล้วก็ดับไปลอยมาในอากาศแล้วก็ดับไป ใจมันก็รู้แค่นี้นะไม่มีอะไรหรอกใจมันก็ไม่มีอะไรเลยเป็นใจที่ไม่ปรากฏอะไรเมื่อใจมันไม่มีอะไรไม่มีตัวตนไม่มีตัวจิตตัวใจไม่มีการกระเพื่อมมันเลยไม่มีตัวจิตตัวใจไปยึดอะไรเป็นทุกข์
ก็คงอย่างที่หลวงตาบอกมั้งคะว่าคือสุดท้ายก็ตันอยู่แต่ตรงสังขารแต่ว่าไม่ได้เลยออกไปว่าเป็นธรรมชาติที่มันรู้สังขารแต่ว่ามันไม่ใช่สังขารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เรื่องนั้นมันก็เกินจะทำอะไรได้ <laughs> เกิน เกิน เกินความพยายามเกินทุกอย่าง
ความพยายามก็เป็นสังขาร ทุกปัจจุบันขณะมีความพยายามขึ้นมาก็เป็นสังขารทุกปัจจุบันขณะมีความพยายามขึ้นมาก็เป็นสังขารเหมือนกระดาษทิชชู่เนี่ยทุกปัจจุบันขณะก็กลายเป็นกระดาษทิชชู่ลอยขึ้นมาในอากาศแล้วก็ดับไป พอเริ่มพยายามก็เหมือนกระดาษทิชชู่เนี่ยลอยมาในอากาศแล้วก็ดับไปมีแค่นี้เอง ธรรมชาติมีแค่นี้ไม่มีอะไรเกินกว่านี้ สังขารย่อมเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดดับ ธรรมชาติมีแค่นี้ธรรมชาติภายในร่างกายจิตใจธรรมชาติในจักรวาลนี้มีแค่นี้ สังขารย่อมล่องลอยอยู่ใน ธรรมชาติที่ไม่เกิดดับคือภายนอกก็เหมือนเป็นอวกาศอย่างเงี้ย อวกาศเป็นธรรมชาติที่ไม่มีปรากฏอะไร ไม่เกิดไม่ดับ แต่มันก็มีโลกที่เป็นสสารแล้วก็มีคลื่น ที่เขาส่งมาเนี่ยคลื่นโทรศัพท์มือถือ คลื่นสัญญาณโทรทัศน์คลื่นสัญญาณวิทยุเนี่ยก็เป็นคลื่นเป็นเวฟการความคิดของเราการพูดของหลวงตาเนี่ยคลื่นการพูดไปเวลาเราอัดเสียงไปมันก็เป็นคลื่นเป็นคลื่นในอากาศแล้วหายไปเป็นคลื่นในอากาศหายไป เพราะฉะนั้น ในร่างกายเราก็มันก็เกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรแล้วก็ตายเน่าเปื่อยผุพังสลายกลับคืนไปสู่ความไม่มีอะไรเวลาคิดพูดขึ้นมาแต่ละขณะมันก็เป็นคลื่นเป็นเวฟแล้วก็หายไปในความไม่มีอะไร ในธรรมชาติเหมือนกันโลกดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มันก็ล่องลอยอยู่ในความไม่มีอะไรแล้ว มันก็ผัดกันเกิดตามเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไป แม้แต่โลกเราใบนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าอนาคตข้างหน้าโลกเราใบนี้ก็ดับไปทั้งใบละลายไปทั้งใบเลยแล้วก็เกิดโลกใบใหม่ขึ้นมาอีก มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยธรรมชาติเพราะสิ่งที่มีปรากฏเนี่ยมันก็ปรากฏขึ้นมาจากความไม่มีอะไรแล้วก็ดับกลับคืนไปสู่ความไม่มีอะไรไม่มีใครเกิดไม่มีใครตาย มีแต่ธรรมชาติของสังขารเกิดแล้วธรรมชาติของสังขารก็ดับไป ไม่มีอ่ะเพราะว่าไอ้ที่มัน เป็นสมมุติเนี่ยมันเป็นแค่สมมุติเกิดขึ้นมาแล้วก็สมมุติแล้วก็ดับไปสมมุติเกิดขึ้นมาในความไม่มีอะไรแล้วก็ดับไปไอ้ความไม่มีอะไรก็เรียกวิมุตติเป็นวิมุตติ แต่ไอ้สมมุติเนี่ยที่เกิดดับได้เรียกว่าสมมุติ ธรรมชาติมีแค่นี้เอง
งั้นก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะคะหลวงตา ก็
แต่ภายในใจมันยังไปคิดอยู่ คิดหาหนทางอยู่ ไม่เห็นว่าความคิดหาหนทางน่ะเป็นสังขาร
ใช่ค่ะ คิดอย่างนั้นว่าแล้วเราจะต้องยังไง
ไม่เห็นว่าเป็นความคิดเป็นสังขาร แต่กำลังจะไปคิดหาหนทาง แต่ไม่เห็นว่า ในปัจจุบันขณะความคิดที่มันปรุงว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปทำอะไรเดี๋ยวเราจะหาหนทางยังไงเราจะปล่อยวางยังไง ไอ้เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเราไม่เห็นว่าความคิดเป็นสังขารแต่เราเอาตัวเราเนี่ย ไปเป็นสังขารคิดซะเอง เดี๋ยว มันใช้ความพยายามดิ้นรนอยู่นั่นน่ะ มันจะดิ้นรนยังไงมันจะปรุงแต่งไงก็ปล่อยมัน เป็นสังขารที่มันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่มีใครอะไรกับมันนะ ทำอะไรไม่ได้มันสังขารอะไรขึ้นมาก็ได้นึกปัจจุบันขณะมันจะดิ้นรนจะค้นหาจะพยายามไงก็ได้ไม่ใช่ตัวเราพยายามไม่ใช่ตัวเราดิ้นรนแต่เป็นสังขารมันเกิดเองดับเอง มีความพยายามมีความปรุงแต่งดิ้นรนค้นหาอะไรก็เป็น สังขารที่เกิดเองดับเองสังขารที่เกิดเองดับเอง เนี่ยมันก็ดับที่ชู่เนี่ยมันเกิดขึ้นมาในความไม่มีอะไรมันก็ดับมันไปเองไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน ใจมันก็เลยไม่มีอะไร ไม่มีอะไรปรากฏเลยใจ ใจไม่ใช่สังขารสังขารไม่ใช่ใจที่เป็นวิสังขาร ใจที่เป็นวิสังขารไม่ใช่สังขาร มันเป็นธรรมชาติคนละประเภท ไม่ใช่ว่าต้องเอาใจไปรู้สังขารนะไม่ใช่ต้องเอาใจไปรู้สังขารแล้วพยายามใจไปปล่อยวางสังขารนะ คือมันเป็นแยกเป็นอิสระต่อกันเลยคือ สังขารก็ทำหน้าที่ของสังขารไป เกิดดับไปปรุงแต่งเกิดดับไปตามเหตุตามปัจจัย สิ้นเหตุปัจจัยแล้วสังขารก็ดับไปมีเหตุปัจจัยใหม่ก็เกิดอีก ตัวธรรมชาติของใจไม่เกิดไม่ดับเป็นที่มันเป็นความไม่มีอะไรปรากฏแต่สังขารเนี่ยย่อมเกิดดับอยู่ในความไม่มีอะไรปรากฏ ไม่ใช่เอาสภาพของความไม่มีอะไรปรากฏพยายามไปคอยรู้สังขารเกิดดับไว้ ใจมันก็เลยไม่กระดุกกระดิกเลยไม่ใช่เราพยายามทำใจให้ไม่กระดุกกระดิกนะ ใจมันเป็นสภาพโดยธรรมชาติของมันแล้วมันเลยไม่กระดุกกระดิกไม่อะไรเลยไม่ยุกยิกไม่กระดุกกระดิกเลย แต่สังขารของขันธ์ห้ายังดำเนินไป มันจะไปทำอะไรได้แล้วในเมื่อธรรมชาติมีแค่สองอย่างนี้เองสองประเภทนี้เองคือสังขารกับวิสังขาร สังขารย่อมเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดดับเรียกว่าวิสังขาร มันก็มีแค่นี้เอง ทั้งธรรมชาติภายนอกตัวเราและธรรมชาติภายในร่างกายจิตใจของเรามีแค่นี้เอง รอจนสิ้นอายุขัยซะก่อนถ้าสิ้นยึดถือแล้วเข้าถึงธรรมชาติตามความเป็นจริงแล้ว สิ้นอายุขัยอ่ะ ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งเป็นสังขารมันก็จะดับหมดเหลือแต่สภาพของความไม่เกิดไม่ดับ ที่มีความรู้อยู่ในตัวมันเองเป็นธาตุรู้ก็เรียกธาตุรู้หรือวิญญาณธาตุ มันไม่ต้องพึ่งความรู้จากขันธ์ห้ามันเป็นธาตุที่มีความรู้อยู่ในคุณสมบัติของธาตุเองไม่ต้องพึ่งพาความรู้จากขันธ์ห้าเลย ทำไมหลงเอาสังขารปรุงแต่งเป็นตัวเรา แล้วก็เอาตัวเราไปปรุงแต่งดิ้นรนค้นหา พระนิพพานไปดิ้นรนค้นหาวิสังขาร
ความเคยชินมั้งคะหลวงตา
ดูสิในธรรมชาติเนี่ย ธรรมชาติความไม่มีอะไรปรากฏมัน ก็เป็นอยู่ ความปรากฏมันก็มีอยู่ เนี่ยมันก็หยุดดิ้นรนปรุงแต่งไม่มีอะไร ใจมันก็เงียบสงบสงัด แล้วก็สังขารก็เกิดดับอยู่ในใจที่เงียบสงบสงัดที่ว่างเปล่านะ เนี่ยดูดิ ถ้าพวกเราไม่ฟุ้งซ่านไม่ดิ้นรนไม่พยายามใช้ความพยายามเลยธรรมชาติตอนนี้มันเงียบมากเลย พวกท่านนั่งอยู่เต็มศาลาแต่มันเงียบมีความเงียบอยู่ ในท่ามกลางเสียงดังที่หลวงตาพูด แต่มันมีความเงียบอยู่ท่านสัมผัสได้ถึงความเงียบรู้สึกได้โดยใจเพราะมันเอาใจไปรู้มันเป็นธาตุรู้ มันเป็นธรรมชาติเดียวกันคือความเงียบ The sound of silence เสียงที่ไม่มีเสียงดังน่ะดังที่สุดคือจากมันไม่มีขอบเขตแต่เสียงที่มันเสียงดังเนี่ยมันจะต้องมีระดับเสียงแล้วก็มีระยะทางมันต้องดังกี่เดซิเบลมีความถี่เท่าไหร่ แต่ธรรมชาติเสียงเงียบเนี่ยมันไม่มี ระยะทางไม่มีคลื่นของความถี่ มันเลยกลายเป็นเสียงที่ดังที่สุดคือเสียงที่ดังที่สุดคือเสียงเงียบ The Sound of Silence จนฝรั่งเขาไปตั้งเป็นชื่อหนังชื่อเพลง The Sound of Silence เสียงเพลงที่ไม่มีคนร้อง เป็นเสียงเพลงที่ดังที่สุด ถ้าเราเนี่ย ได้เคยฟังเสียงเงียบในใจเรา มันเป็นเสียงเงียบเดียวกับธรรมชาติจักรวาลนั้นไม่ขอบเขต เราก็เนี่ยอยู่กับการฟังเสียงเงียบ แล้วปล่อยความดังมันดังไป แต่ความดังยังไงมันก็ทำลายเสียงเงียบไม่ได้หรอกเพราะว่า เสียงเงียบมันไม่มีอะไรทำลายมันได้ แต่เพียงแต่เราเนี่ยหลงปรุงแต่งวุ่นวายไป มันเลยไม่ได้ยินเสียงเงียบ แต่ความจริงเสียงเงียบจะไม่เคยหายไป มันมีของมันอยู่ตลอดกาลเพราะมันเป็นอมตะธาตุอมตะธรรมเป็นอมตะมันจึงไม่เกิดไม่ดับไม่แตกไม่ทำลายไม่มีใครทำลายมันได้ เพียงแต่เราวุ่นวายมากเกินไปปรุงแต่งมากเกินไปอยากรู้อยากเห็นอยากได้มากเกินไปอยากเป็นมากเกินไป มันเลยไปบังหมดเลย มันมีของมันอยู่แล้วธรรมชาติ เห็นไหม เราดูสิว่า ในธรรมชาติมันเงียบมันสงบสงัดอยู่นี่ ไม่ไปทำอะไรเลย คนอยู่เยอะแยะเนี่ย มันก็ยังเงียบได้เลยไหม เสียงหลวงตาก็ดังอยู่เนี่ยมันเงียบสงบสงัดอยู่แต่ถ้าคนไหนจิตใจวุ่นวายมากเกินไปมันก็ไม่สามารถรับรู้ถึงความเงียบได้ไม่ได้ยินเสียงเงียบมันจะได้ยินแต่เสียงดังเพราะเขาอะเป็นเสียงดัง เขาเลยได้ยินเสียงเงียบ และเสียงเงียบเนี่ยมันเป็นเสียงไม่ต้องปรุงแต่ง มันไม่มีความปรุงแต่ง เสียงเงียบเนี่ยมันจะปล่อยวางความปรุงแต่งไปเอง ไม่ใช่เอาตัวเราไปปล่อยวางความปรุงแต่ง และไม่ใช่เอาตัวเราไปยึดถือเสียงเงียบ ความเงียบมันก็คงเงียบ ของมันอยู่นั่นแหละความไม่มีอะไรก็คือเป็นความไม่มีอะไร แต่ความมีอะไรมันก็คงเป็นเกิดดับมันอยู่นั่นแหละไม่มีใครไปเอาอะไรไปได้อะไรไปเป็นอะไรหรอก ไม่ใช่ตัวเราไปแช่อยู่เสียงเงียบ ไม่ใช่เอาตัวเราไปแช่อยู่ในความไม่มีอะไร เพราะความเป็นตัวเราเป็นความปรุงแต่ง นี่ตัวนี้สำคัญที่สุดเลยที่จะพ้นทุกข์ได้ ความรู้สึกความคิดความรู้สึกเป็นตัวเราเป็นตัวปรุงแต่ง ไม่ใช่ เอาตัวเราไปเป็นเสียงเงียบเอาตัวเราไปเป็นความว่างที่ไปปรุงแต่ง เพราะความเป็นตัวเราเนี่ยความรู้สึกเป็นตัวเราความคิดรู้สึกเป็นตัวเราเป็นตัวปรุงแต่ง ก็ปล่อยให้ ความคิดความรู้สึกเป็นตัวเรามันเป็นความปรุงแต่งอย่างเก้อเก้อไม่มีใครไปยึดถือมัน เมื่อมีใครไปยึดถือความคิดความปรุงแต่งเป็นตัวเรามันก็ปรุงแต่งมันเก้อเก้อใจก็เลยกลายเป็นเสียงเงียบ เป็นสุญญตาธาตุเป็นนิพพานธาตุ โดยที่ไม่มีใครไปยึดถือ สุญญตาธาตุหรือนิพพานธาตุนั้น แต่ถ้าผู้ไปยึดถือพยายามยึดถือสุญญตาธาตุนิพพานธาตุมันก็ชื่อบอกแล้วว่ามีผู้ยึดถือมันก็ยังต้องเป็นทุกข์อยู่เรื่อยไป
กราบขอบพระคุณหลวงตา
หลวงตาก็ไม่ได้ทำอะไร มีความเป็นอยู่แต่ไม่ได้ทำอะไร แต่ มีปัญญาใจรู้ว่า ไม่ใช่ไปคอยรู้อะไรนะ แต่เป็นความรู้จากใจ รู้จากใจว่าสังขารก็คงเป็นสังขารของเขาอย่างนั้นแหละแม้แต่ความคิดความปรุงแต่งเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเราอะไรต่างๆทุกปัจจุบันขณะมันก็เป็นสังขารที่เกิดดับอย่างเก้อเก้อ ไม่มีใครไปอะไรกับ ความคิดความปรุงแต่งนั้นใจก็เป็นธรรมชาติที่ไม่ปรากฏอะไรของมันอย่างเก้อเก้อ ไม่มีใครไปเป็นเจ้าของใจไม่มีใครไปยึดถือว่าเป็นใจเราใจของเรา มันก็เคยกลายเป็น ใจที่ไม่มีอะไรปรากฏไม่มีจุดไม่มีต่อมไม่มีตัวจิตตัวใจเป็นความไม่มีอะไรปรากฏเลย ส่วนสังขารก็คงสังขารเกิดดับ มันยังไม่ตายชีวิตมันเป็นสังขาร ยังต้องดำเนินต่อไป ส่วนใจเป็นสภาพที่ไม่มีอะไรปรากฏตลอดกาลเป็นอมตะนะ ไม่มีใครทำลายเขาได้เพราะเขาเป็นอมตะธาตุอมตะธรรม ชัดเจนไหมล่ะไหนลองพูดกลับมาใหม่สิ ตอนนี้พูดออกมาจากใจอย่าพูดออกมาจากสัญญา พูดออกมาจากที่รู้เห็นจริงๆภายในใจ รู้เห็นออกมาจากใจ
จริงๆตอนนี้ความดิ้นรนความพยายาม ก็ยังมีนะคะหลวงตา ตอนนี้ความดิ้นรนความพยายามความอะไรก็ยังมีอยู่ การพยายามจะเอาตัวเราไปให้ถึงอะไรก็ยังมีอยู่ค่ะ ก็ แต่ว่าเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นนะไหมคะ
เมื่อเราเห็นว่าความดิ้นรนความปรุงแต่งเนี่ย เราบอกว่ามันมีอยู่ถ้าเราเห็นเป็นสังขารแล้ว มันไม่มีการดิ้นรนไม่มีการปรุงแต่งต่อไปนะไม่ใช่ว่า เราเห็นว่า ความดิ้นรนความปรุงแต่งความพยายามยังมีอยู่ แต่เราเห็นว่าก็เห็นว่าความดิ้นรนความปรุงแต่งความพยายามเป็นสังขาร เมื่อเราเห็นว่าเขาเป็นสังขารแต่มันก็ดิ้นรนปรุงแต่ง มีความพยายามอยู่ ถ้าเราเห็นว่าเขาเป็นความปรุงแต่งไม่หลงไปความปรุงแต่งความดิ้นรนความพยายามมันหายไปหมดเลยไม่มีหรอก เมื่อเหลือแต่ขันธ์ห้าที่ไม่มีการดิ้นรนไม่มีความพยายามที่จะ เอาตัวเราไปเอาอะไรไปได้อะไรไปเป็นอะไรมันปฏิจจสมุปบาทมันดับหมดแล้ว เพราะถ้ายังมีการดิ้นรนการปรุงแต่งการพยายามที่จะเอาตัวเราไปได้ไปเป็นอะไรเอาวิชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณปัจจยานามารูปังไปจนถึงเนี่ยน่ะ ตัณหาอุปทานภพชาติชรา ถึงนู่นน่ะชรามรณะทุกโศกเก้าเสียใจคับแค้นใจเป็นปฏิจจสมุปบาทนะ ถ้าเอาตัวเราเข้าไปปรุงแต่ง ทำอะไรเป็นอะไรเนี่ยยังมีการปรุงแต่งพยายามจะทำอะไรเป็นอะไร อันนั้นมันเป็นปฏิจจสมุปบาทเมื่อเราเห็นว่า กระบวนการของปฏิจจสมุปบาททุกปัจจุบันขณะเนี่ยมันเป็นสังขารปรุงแต่งไม่หลงไปกับสังขารปรุงแต่งเนี่ยเอาวิชาปฏิจจสังขาราขึ้นในปฏิจจสมุปบาทมันจะดับมันไปเลยเหลือแต่ขันธ์ห้าธรรมดาซึ่งไม่มีความพยายามไม่มีความปรุงแต่งที่จะทำอะไรเป็นอะไรอีกเลย
อ๋อแสดงว่าเราเป็นมันไปแล้วโดยที่เราไม่รู้ว่า
ใช่ที่เรายังว่าเอาเราเห็นว่ามันเป็นสังขาร แต่เห็นว่าเป็นสังขารแต่ก็ยังเป็นปฏิจจสมุปบาทอยู่คือว่ามันยังมีการปรุงแต่งดิ้นรนค้นหาพยายาม แสดงว่าปฏิจจสมุปบาทยังไม่ดับนะเนี่ย หลายคนก็ใจผิดว่ามันเถียงอยู่นั่นแน่บอกว่ามันเป็นอนัตตามันเป็นสังขารสังขารเป็นอนัตตาบังคับมันไม่ได้10 ปี20 ปีก็ยังดิ้นรนค้นหาปรุงแต่งอยู่นั่นแน่ บอกว่าบังคับไม่ได้แต่ก็ยัง ดิ้นรนค้นหาปรุงแต่งเอาตัวเราไปพยายามพยายามพยายามดิ้นรนค้นหาปรุงแต่ง แล้วก็เลยทุกข์ทุกข์แสนสาหัสไป10 ปี20 ปี30 ปีก็ทุกข์อยู่อย่างนี้แน่บอกว่าบังคับมันไม่ได้แล้วก็เถียงอยู่นั่นน่ะบังคับมันไม่ได้ มันเป็นอนัตตาสังขารปรุงแต่งไม่ใช่นะสังขารปรุงแต่งในปฏิจจสมุปบาทดับได้ ถ้าดับไม่ได้จะเป็นพุทธเจ้าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ได้ยังไง ท่านดับปฏิจจสมุปบาทได้ เหลือแต่ ขันธ์ห้าเท่านั้นน่ะ เหลือแต่ขันธ์ห้าพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหมดเหลือแต่ขันธ์ห้าปฏิจจสมุปบาทดับแล้วเหลือแต่สังขารของขันธ์ห้าที่ไม่มีการเอาตัวเราเข้าไปปรุงแต่ง เพื่อจะทำอะไรให้ได้อะไรให้เป็นอะไร คือตัณหาไม่มีแล้วกิเลสตัณหาท่านดับสนิทหมดแล้ว
อ๋อถ้าอย่าง
แต่ยังปรุงแต่งที่ล้นค้นหาพยายามจะทำอะไรเป็นอะไรยึดถืออยู่เนี่ยมันเป็นกิเลสตัณหา ไม่มีแล้วในพระริยเจ้าทั้งหลายไม่มีกิเลสในใจของท่านไม่มีตัณหาแล้วเพราะตัณหามันเป็น เหตุเป็นปัจจัยเกิดอุปทานอุปทานเป็นปัจจัยเกิดภพชาติ ภพชาติเป็นปัจจัยเกิดชรามรณะทุกข์โศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจเวียนว่ายตายเกิด เพราะฉะนั้นท่านไม่มีตัณหาอยู่แล้วท่านสิ้นการเวียนว่ายตายเกิดสิ้นภพชาติไปแล้ว สิ้นความยึดมั่นถือมั่นสิ้นอุปทานขันธ์ห้าไปแล้ว
จริงๆมันเป็นความเข้าใจผิดนะคะหลวงตามันเหมือนกับเรารู้สึกว่าเราเห็นเขาอยู่แต่จริงๆเรากับเขาเนี่ยคือสิ่งเดียวกันไปแล้ว
ใช่เราไปเป็นสิ่งนั้นแล้วเราไปดิ้นรนเราไปค้นหาไปเป็นตัณหาแล้ว
คือความรู้ที่รู้ว่าเขาไม่ใช่เรามันไม่มีอยู่นะคะมันเป็นเรากับเขานั่นแหละคือสิ่งเดียวกัน มันไม่ได้ขาดออกจากกันด้วยความเข้าใจ มันก็เลยต่อออกไปได้อีกอย่างนี้ค่ะ
สังขารมันเป็นอิสระจากใจที่ไม่สังขารแล้วใจที่ไม่สังขารเนี่ยมันเป็นอิสระจากสังขาร เพราะใจที่ไม่สังขารเนี่ยมันเป็นความไม่มีอะไรปรากฏแต่สังขารเป็นความปรากฏ ความปรากฏเนี่ยมันทำอะไรความไม่ปรากฏไม่ได้ มันจึงไม่มีว่าตัวเราเนี่ยติดไปกับสังขารแล้วตัวเราไปเป็นสังขารตัวเราเป็นคนดิ้นรนแล้วมันเป็นใจที่ไม่สังขารแล้ว
ยังไงสังขารก็เป็นสังขารไม่ว่าสังขารอะไรนั่นก็คือสังขาร ย่อมไม่ใช่ใจที่ไม่สังขาร
อย่าไปประเด็นอื่นนะพุ่งตรงนี้เลย กัดติดจดจ่ออยู่เนี่ยกี่วันกี่คืนกี่เดือนกี่ปีต้องประเด็นนี้ประเด็นเดียว ตรงเนี้ย ตรงที่หลวงตาจี้ให้นี่แหละประเด็นเดียวเลยอย่าหลุดไปประเด็นอื่น ตรงเนี้ยต้องแจ้งแก่ใจจริงๆสังขารเป็นสังขารวิสังขารเป็นวิสังขาร มันไม่สามารถปะปนกันได้ ต้องจับกัดติดจดจ่อประเด็นนี้เลยนะเพราะฉะนั้นทำความเพียรซะเลยตั้งแต่นี้ ถ้าปะปนกันยังใช้ไม่ได้ต้องกัดติดจดจ่ออยู่นี่แน่สุดท้ายต้องสังขารต้องเป็นสังขารวิสังขารต้องเป็นวิสังขาร ไม่ใช่ปะปนกันมั่วหมดเลยไม่ใช่มันเป็นธรรมชาติคนละประเภทสังขารกับวิสังขารชื่อมันก็บอกแล้ว มันเป็นสังขารกับวิสังขาร คือธรรมชาติที่ปรุงแต่งได้วิสังขารธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ มันชื่อมันก็บอกแล้วว่าวิสังขารหรืออสังขตธาตุอสังขตธรรมเป็นธรรมชาติไม่มีใครอาจปรุงแต่งให้มันเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งได้ มีแต่คนโง่ที่เป็นอวิชชาที่พยายามจะไปปรุงแต่ง ให้เข้าถึงธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง ชื่อมันบอกแล้วว่าวิสังขารหรืออสังขตธาตุอสังขตธรรมมันเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งโดยธรรมชาติของเขาเอง ไม่มีใครในโลกนี้ไม่มีใครในจักรวาลนี้แม้แต่พุทธเจ้าจะไป เอาสังขารพยายามไปปรุงแต่งให้เป็นวิสังขารทำไม่ได้ คือสังขารก็ย่อมเป็นสังขารวิสังขารย่อมเป็นวิสังขาร ธรรมชาติย่อมเป็นเช่นนั้น มันเป็นธรรมชาติคนละประเภทไม่ปะปนกัน ที่หลวงตาเน้นตรงนี้หลายคนปฏิบัติอะ เกือบ 100% นะที่พยายาม เอาสังขารมาปรุงแต่ง เพื่อ จะให้ ตัวเราเนี่ย ไปเป็นวิสังขาร ไปเป็นธรรมชาติที่ไม่สังขาร แต่ความเป็นตัวเราหรือใจของเราหรือจิตของเรามันเป็นสังขาร เพราะความคิดความรู้สึกว่าเป็นตัวเราเป็นจิตของเราหรือใจของเรามันเป็นสังขารปรุงแต่ง เราจึงไม่มีทางที่จะเอาตัวเราหรือจิตของเราหรือใจของเราไปเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งได้ เพราะธรรมชาติที่มันไม่ปรุงแต่งไม่มีอะไรปรากฏเนี่ยมันไม่ใช่ทั้งตัวเราและไม่ใช่จิตของเราและไม่ใช่ใจของเรา เพราะธรรมชาติของตัวความเป็นตัวเราเป็นจิตของเราใจของเรามันต้องปรุงแต่งขึ้นมา ต้องมีความคิดความรู้สึก ปรุงแต่งขึ้นมา ส่วนธรรมชาติวิสังขารมันเป็นธรรมชาติที่มันไม่อาจปรุงแต่งโดยสภาพของเขาโดยธรรมชาติของเขาเอง เขาจึงเรียกว่าวิสังขารหรืออสังขตธาตุหรืออสังขตธรรม อสังขารเนี่ย คือไม่สังขาร ไม่มีปัจจัยใดๆปรุงแต่งเขาได้ ไม่มีปัจจัยนะไม่มีเหตุปัจจัยใดๆปรุงแต่งให้เขาไม่สังขารได้ เขา เป็นธรรมชาติที่พ้นจากเหตุปัจจัยเหนือนอกเหนือเหตุปัจจัย ตรงนี้สำคัญมากนะ ธรรมชาติของวิสังขารอสังขตธาตุอสังขตธรรมสุญญตาเนี่ย เขาเป็นธรรมชาติที่อยู่นอกเหนือเหตุปัจจัย นอกเหนือจากเหตุปัจจัยปรุงแต่งไม่ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยใดๆดังนั้นจึงจะใช้ความพยายามอย่างใดๆทั้งหมดเข้าไม่ถึง เพราะความพยายามใดๆทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความปรุงแต่ง ไม่สามารถใช้ความพยายามใดๆเข้าถึงความไม่ปรุงแต่งได้ มีกรณีทีเดียวเท่านั้นเนี่ย ต้องเป็นปัญญารู้แจ้ง เป็นปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะคือสังขารเป็นสังขารวิสังขารเป็นวิสังขาร มันเป็นธรรมชาติคนละประเภทต้องรู้แจ้งออกมาจากใจจริงๆ มันเป็นปัญญาวิมุตติ เขาจึงเรียกว่าปัญญาวิมุตติ เข้าใจไหม ทำความเพียรนะ
ค่ะ
ตรงนี้ไปกัดติดจดจ่อก็เจอจ่อแล้วก็เอาสภาวะภูมิจิตภูมิธรรมมาส่งหลวงตา เนาะ
กราบขอบพระคุณค่ะหลวงตา
พอหลวงตาเห็นว่าเราเนี่ยมันมีทางที่จะไปได้ มีทางที่จะชัดเจนได้ ถ้าคนไหนไม่ชัดเจนไม่เอาเรื่องเอาราวไม่สนใจเมื่อแต่ยึดถือสอนแล้วไม่ทำไม่ปฏิบัติมันก็จะสอนไปอีกแบบนึงคนละแบบกันไม่เหมือนกัน คนไหนได้ขี้เกียจยึดถือสอนแล้วก็ไปปฏิบัติเองคิดเองเออเองทำเอง ก็จะสอนไปอีกคนละแบบเหมือนถ้าทุกท่านสังเกตดีๆอ่ะหลวงตาสอนทุกปัจจุบันสอนทุกคนไม่เคยเหมือนกันภูมิจิตภูมิธรรมในการที่มีสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรขันติ อดทนอดกลั้น ระงับยับยั้งชั่งใจไม่ให้ไหลไปตามกิเลสมีหิริโอตตัปปะละอายแก่ใจเกรงกลัวต่อบาป ท่านมีไม่เท่าเทียมกัน เพราะว่าบางคนก็อ่อนศรัทธาไม่มีศรัทธา ไม่มีวิริยะไม่มีสติสมาธิปัญญาอ่อนในพละห้าอินทรีย์ห้า มันก็ต้องสอนไปตามสภาพเพราะว่าเขาอ่อน แต่ผู้มีพละห้าอินทรีย์ห้าแก่กล้ามีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาก็สอนไปอีกแบบหนึ่ง เพราะมันต่างกัน บารวาสนาบารมีต่างกันคือนี่แน่พละห้าอินทรีย์ห้ามันต่างกัน พลังอ่ะกำลังแห่งบุญวาสนาบารมีมันต่างกันกำลังแห่งสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียร ขันติอดทนอดกลั้นข่มใจแล้วครับยับยั้งเตือนใจไม่ให้ไหลไปตามกิเลส มันต่างกัน มีหิริโอตตัปปะละอายแก่ใจเกรงกลัวต่อบาปละอายต่อพุทธเจ้า ละอายต่อเทพเทวดาฟ้าดินในการแอบคิดแอบพูดแอบกระทำอะไรมันต่างกันตรงนี้เนี่ย เนี่ยคือวาสนาบารมีต่างกันมันต่างกันตรงนี้พวกหนึ่งมีความละอายแก่ใจละอายต่อพุทธเจ้า ละอายต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ละอายต่อเทพเทวดาฟ้าดิน ละอาย จะคิดจะพูดจะทำอะไรที่ลับที่แจ้ง ก็มีความละอาย เพราะความมีความละอายมีหิริโอตตัปปะเนี่ย มันเลยเกิดสัมมาประธานสี่เนี่ย คือบาปอะไรก็ตามบาปอกุศลอะไรก็ตามเนี่ย ที่มันยังไม่เกิดก็ไม่ให้มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วก็ กำจัดมันไปอย่างรวดเร็วกุศลอะไรยังไม่เกิดก็ให้มันเกิดขึ้น กุศลใดที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เพิ่มพูนให้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเนี่ยสัมมาประธานสี่เนี่ย มันอยู่ในโพธิปักขิยธรรม37ประการ มันนี่นะมันอยู่ที่บุญวาสนาบารมีไม่มีบุญวาสนาบารมีมันก็อยู่ตรงนี้นะ มันอยู่ที่มีความแก่กล้าในสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรขันติ หิริโอตตัปปะนี่นะมันแตกต่างกันในปัจจุบันมันเห็นได้ชัด พวกหนึ่งเอาแต่ยึดถือ พวกหนึ่งมุ่งที่สิ้นความยึดถือ มันเลยแตกต่างกัน